สวัสดีค่ะ เราจะมาบันทึกรายการค้ารายการวันที่ สิบเก้า มกราคมนะคะ ไปที่โปรแกรมค่ะ เลือกเมนูหลักนะคะ ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ คลิกที่ปุ่ม Workflow ค่ะ เลือกใบรับวางบิล พี แอล นะคะ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบวางบิล กดปุ่มโอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพิ่มนะคะ เลขที่ไม่ต้องใส่ค่ะ ให้เครื่องรันให้นะคะ เลขที่อ้างอิงใส่ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ ค่ะ วันที่ สิบเก้า ค่ะ รหัสผู้ขายนะคะ ใส่จุด enter ค่ะ เลือกบริษัทนานมีค่ะ แล้วก็ไปที่ช่องวันนัดชำระนะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ ใส่จุด enter ค่ะ ก็ดูเลขที่อ้างอิงนะคะ ก็มีตรงทั้งสองอันเลยคือ เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ แปดสามสี่หนึ่ง นะคะ ก็ติ๊กเลือกทั้งสองอัน แล้วก็กดเลือกค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ กด No ค่ะ Escape ออกค่ะ